สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Change into Magazine วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านพระเมตตา อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นจุดสูงสุด และบ้านพระเมตตาก็เป็นจุดฝันของผู้ที่เข้ามาบำบัดยาเสพติด คุยกับแม่อ้วน แม่พระแม่ครูของคนที่นี่แล้ว เราจะมาคุยกับจิตอาสาที่เขาก็เคยถูกบำบัดยาเสพติดมาก่อน น้องคัง แนะนำตัวเองเลยค่ะน้องคัง
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายเอกรัตน์คุณอมรเลิศนะครับก็ชื่อเล่นชื่อคังครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับประจำชุมชนบัตรภาคเหนือแห่งประเทศไทยหรือว่าบ้านพระเมตตาครับ
ครับ ครับ แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
อ่าประวัติความเป็นมาก็เหมือนกับว่ามาเพื่อที่จะมารักษาตัวเองก่อน
อื
ครับมาเพื่อที่จะรักษาตัวเองก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตค่อนข้างจะโลดโผนนะครับแล้ว
ม
ถึงจุดที่ควรจะต้องเปลี่ยนตัวเองละอันดับแรกคือตอนแรกเราเรามาเพื่อที่เราจะ เปลี่ยนเพื่อพ่อแม่
อืม
นะครับอันดับแรกคือมาเพราะความต้องการของท่านแต่พอ อยู่ไปนานๆอยู่มาเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนเพื่อครอบครัวอย่างเดียว
อืม
นะครับเราเปลี่ยนเพื่อตัวเองด้วย
เพื่อตัวเอง
ครับ
แล้วต่อไปก็จะเป็นเพื่อสังคม
ถูกต้องครับผม
คังรักอะไรของบ้านพระเมตตา ถึงมาเป็นต้องบอกว่ามาบำบัดแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ต่อ เรียนจบปริญญาโทนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ธรรมดา
ครับถ้าถามถึงความรักผมมองว่า มันเป็นความช่วยเหลือด้วยแล้วก็เป็นความรักด้วยเพราะว่าผมจะจินตนาการถึงวันที่ตัวเองมาวันแรกเสมอ
อืม อืม
นะครับว่า พ่อแม่ของเราเขาทุกข์เข้ามา
อืม
นะครับแล้วก็ พอเห็นว่าพอในในระดับที่เราขึ้นมาสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วเนี่ยเราก็เห็นครอบครัวอื่นเขาทุกข์เหมือนครอบครัวเรา นะครับแล้วในทุกวันนี้แม่ผมยิ้มได้แล้ว
ก็คือพอเรามารับจากที่นี่
ครับ
เราก็พร้อมจะให้ต่อ
ใช่ครับ
คือจิตสาธารณะตาม เจ้าของบ้านก็คือแม่
ครับ
เรารู้สึกยังไงกับแม่อ้วน
แม่อ้วนสำหรับผมผมมองเป็นเป็นเหมือนแม่คนที่สอง
อืม
นะครับเพราะว่า ผมหิวแม่อ้วนก็เป็นแม่ครัวได้
อืมอืมอืม
ผมขาดความรู้แม่อ้วนก็เป็นครูได้ หรือวันไหนผมต้องการคำปรึกษาแม่อ้วนก็เป็นที่ปรึกษาได้อย่างเงี้ยครับคือแกท่านเป็นเหมือน
อืม
เป็นถ้าตามภาษาไทยเราอาจจะใช้คำว่าเป็นปูชนียบุคคล
เป็นปูชนียบุคคล
ครับ
แม่อ้วนให้หลักการดำเนินชีวิตกับเรายังไง ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการมาบำบัดอย่างเดียว ที่เราเห็นรูปแบบการทำงานของแม่มีไหม
มีครับ
คือ
อันดับแรกคือความอดทน
อืม
ครับความอดทนเพราะว่า อย่างที่เราทราบกันคือแม่อ้วนเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มาบุกเบิกเพราะฉะนั้น
อืม
เราเห็นแล้วว่าความลำบากของท่านเป็นยังไงมาก่อน เรามาในวันที่ทุกอย่างมันมีเกือบจะพร้อมหมดแล้ว เรามาเพื่อที่จะต่อยอด
อืม
พัฒนาส่งเสริมหรืออาจจะเอาความทันสมัยเข้ามานะครับมามามาเป็นเหมือนเสริมพลังซึ่งกันและกัน
ตอนนี้คังอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ปีนี้สามสิบครับ
คังยังถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นก่อนที่พี่จะคุยกับเตอร์ ซึ่งยังอยู่ในช่วงของการบำบัด แล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็ตอนนี้มีความเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น คังอยากบอกคนที่เขาเคยติดยาเสพติด ว่าถ้าเข้ามาที่นี่แล้วจะได้อะไรกลับไป แล้วหลักการดำเนินชีวิตของคังที่กำลังจะมีต่อไปหลังจากบำบัดแล้วสองสองประโยคสั้นๆ
สิ่งที่จะได้กลับไปเลย อันดับแรกคือร่างกายที่แข็งแรง
อืม
นะครับ